คำถามที่ว่า แล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการทำเกษตรอินทรีย์จะเป็นทางออกจริง ๆ หรือไม่ จริง ๆ วันนี้ปกติเนี่ยเวลาเรานำปัญหาของพี่น้องเกษตรกรมานะพี่แตงกวาคือเราจะยังไม่เชิงไปหาทางออกให้เขานะ ก็จะเป็นเหมือนว่าเวลาเกษตรกรมีปัญหามาออกรายการ แล้วก็ร่วมหาทางออกไปด้วยกัน ถามอย่างนั้นถามอย่างนี้ไป แต่พอมาเป็นในประเด็นของเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันเหมือนเราเอาทางออกมาให้เขาแล้ว ก็คือต้องเป็นเรื่องของการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เรื่องของการใช้เกษตรอินทรีย์
ลดต้นทุน
ลดต้นทุน แต่คำถามมันสำคัญต่อมากไปกว่านั้นคุณผู้ชมว่า และณวันนี้ราคาข้าวอินทรีย์เนี่ยคนจะยังซื้ออยู่หรือไม่ เพราะอย่าลืมนะครับ ค่าครองชีพมันสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว ถามว่าอะไรประหยัดก็ต้องประหยัดกันนะก็พูดกันตามตรง และคำถามคือว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าพี่น้องเกษตรกรใช้ปุ๋ยเคมีมาเป็นข้าวอินทรีย์เนี่ยถามว่าเขาเปลี่ยนณวันนี้เนี่ยเขาจะเจออะไรบ้าง เพราะอย่าลืมนะคนที่ทำในอุตสาหกรรมนี้ก่อนเนี่ยเขาขายได้ราคาสูงกว่าอยู่แล้ว พอเริ่มมีคนเยอะขึ้นเนี่ยราคามันต้องมีการแข่งขันกันถูกต้องไหมมันต้องแบบลดต่ำลงต่ำลงคำถามคือว่าถ้าเราเปลี่ยนไปทำอินทรีย์แล้ว
ค่ะ
มันจะเป็นการทำเกษตรที่ยั่งยืนหรือเปล่า รายได้จะเข้ามาแบบยั่งยืนหรือไม่ ถามแทนคุณผู้ชมให้วันนี้ทุกคำถามมีคำตอบที่ชัดเจนฮะผมพูดคำนี้อยู่เป็นประจำทั้งเช้าทั้งค่ำเนี่ยนะคุยกับทางคุณอาญาสิทธิ์เหล่าชัย ชื่อเล่นคุณอาฟนะฮะจากเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนกลุ่มการผลิตและแปรรูปข้าวอินทรีย์ กลุ่มอารยฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ดสวัสดีครับคุณอาฟครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านพิธีกรนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ท่านผู้ฟังผู้ชมด้วยครับ
โอ้เรียกผมคุณไกด์คุณแตงกวาก็ได้ครับไม่ต้องเรียกผมท่านก็ได้ครับเกรงใจครับ <laughs> ครับเอาคำถามแรกก่อนเลยคุณอาร์ตคุยกันแบบสบายๆแต่มันจริงจังนะคำถามผมมันคือว่าตอนนี้
ครับ ครับผม
ถ้าพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเขาต้องการจะเปลี่ยนมาทำเป็นเกษตรอินทรีย์ในตอนนี้ถือว่ายังหันหลังกลับได้ทันไหมยังปรับตัวได้ทันไหมฮะคุณอาร์ฟ
เอ่อผมต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ยจะหันมาเริ่มทำเมื่อไหร่ก็ไม่มีคำว่าสายครับ เพราะว่าการทำเกษตรอินทรีย์คือเราต้องเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่แรกเลยว่าดินคืออะไร แล้วก็ธาตุอาหารในดินที่พืชต้องการเนี่ยคืออะไร จุลินทรีย์คืออะไร ซึ่งถ้าหันกลับมาทำเรื่องเกษตรอินทรีย์เนี่ยผมเชื่อว่านอกจากจะใช้คำว่าขออนุญาตนะครับ
ครับ
นอกจากจะใช้คำว่าเป็นทางเลือกแล้วเนี่ยผมยังเชื่อว่ามันน่าจะไปครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่ายังทันอยู่ครับ
ครับผมทีนี้คำถามคือว่าแล้วถ้าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเขาต้องการที่จะเข้ามาสู่คำว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ยเขาสามารถที่จะสมมุติตัดสินใจวันนี้พรุ่งนี้ทำได้เลยไหมหรือว่าตัดสินใจวันนี้มันต้องปรับเปลี่ยนหน้าดินต้องทำอะไรยังไงก่อนที่เขาจะไปเริ่มเพาะปลูกในวิถีอินทรีย์ได้คุณคุณอาฟ
เอ่อในเบื้องต้นเนี่ยอาจจะต้องมีการเรียนรู้พอสมควรนะครับเพราะว่ารูปแบบการทำเกษตรที่เป็นแบบอินทรีย์กับแบบเคมีเนี่ยที่ผมเรียนรู้มาคือมันจะแตกต่างกันอาจจะใช้คำว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับรูปแบบการทำเอ่อวิธีคิดวิถีการดำเนินชีวิตก็จะมีความแตกต่างกันพอสมควรครับ
ค่ะ จุดเปลี่ยนอะไรที่ทำให้กลุ่มเกษตรของเราในจังหวัดร้อยเอ็ดเลือกที่จะเข้าสู่วิถีเกษตรอินทรีย์ทั้งๆที่แต่ก่อนหน้านี้ก็ทำนามาเป็นเวลานานใช้สารเคมีมาคะ
กลุ่มของเรานะครับเป็นเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างโชคดีเพราะว่าเรามีผู้นำผู้ผู้ก่อตั้งกลุ่มเนี่ยท่านทำเรื่องเกษตรธรรมชาติคือไม่มีการใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นเนี่ย
ครับ
มาเป็นเวลานานมากกว่าสิบปีแล้วคือทำเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นผมได้เห็นนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนเนี้ยเขาอาจจะยังไม่ได้มีการรวมตัวกันขึ้นมาทำเป็นองค์กรชาวนาที่มีการทำธุรกิจไปด้วยคือมันยังไม่ครบวงจรเหมือนว่าเวลาไปส่งเสริมคนอื่นเนี่ยเขาฟังแล้วก็ฟังแล้วมันน่าสนใจนะครับเกษตร
ค่ะ
ครับ
อินทรีย์คือตัวเกษตรกรเองก็ปลอดภัยแล้วก็สามารถสร้างอาหารที่มีคุณค่ามีความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคได้แต่ว่าหากไม่ทำเป็นองค์กรที่ครบวงจรหมายความว่าส่งเสริมไปแล้วมีการรับซื้อเนี่ยมันก็จะยังส่งเสริมได้ยากอยู่ครับ
โอ
เพราะฉะนั้นก็เลยพอพอตกมารุ่นผมเนี่ยผมก็มองว่ามันมีฐานเดิมของของกลุ่มผู้ปลูกที่ที่มีความรู้แน่นอยู่แล้วเราก็มาทำตรงกลางน้ำกับปลายน้ำแล้วก็มามีการรับซื้อมีการนำมาแปรรูปแล้วก็เอาไปจำหน่ายให้มันครบมากขึ้นครับ
้ อืม ครับ ครับอย่างนี้คุณอาฟ
ประมาณ
เท่าที่คุณอาฟฟัง เท่าที่คุณอาฟเล่าให้ผมกับพี่แตงกวาฟังเนี่ย มันมีจุดหนึ่งที่มันน่าสนใจคือมันใช้เวลาค่อนข้างนาน
อืม
คำถามมันสำคัญตรงนี้ว่า แล้วอะไรที่ทำให้กลุ่มคุณอาฟยอมอดทน ยอมใช้เวลานานเพื่อมาเปลี่ยนเป็นเกษตรอินทรีย์ ทั้งๆที่ในช่วงระหว่างทางเนี่ย คุณอาจจะกลับไปใช้อินทรีย์ก็ได้นะ
ง่าย
แต่ทำไมคุณยังอดทนเพื่อมาวิถีอินทรีย์
ค่ะ
ครับผมในเกษตรอินทรีย์จริงๆแล้วถ้าได้มาท่านไหนที่ได้สัมผัสชีวิตวิถีของความเป็นชาวนาตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนะครับก็คือเกษตรอินทรีย์นั่นแหละครับคือเมื่อก่อนยังไม่มีการใช้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงหรือว่าสารเคมีต่างๆแพร่หลายนักนะครับก็ทำการเกษตรแบบธรรมชาติกันทีนี้ที่ผม
ครับ
จะสื่อก็คือว่า เมื่อก่อนวิถีเกษตรธรรมชาติเนี่ยแปลงนาหรือว่าสวนหรือไร่นาเราเนี่ย มันจะไม่ใช่แค่ที่ดินที่เอาไว้ปลูกข้าว
ครับ
มันจะมี มีต้นไม้มีอาหารมี พืชผักต่างๆที่อยู่ในนาเราเต็มไปหมดนะครับรวมไปถึงกุ้งหอยปูปลาต่างๆที่มาตามฤดูกาล
ค่ะ
คือภาพภาพในอดีตมันจะ แล้วทีเนี้ย
ครับ
เมื่อเราหันกลับมาแบบนี้นะครับเหมือนเหมือนที่ผมเล่าเรื่องว่ามีจุลินทรีย์ในดินอย่างเงี้ยเมื่อเมื่อระบบนิเวศภายในดินมันกลับฟื้นคืนมาคืออาหารเหล่านั้นเนี่ย
ค่ะ
มันมันก็จะย้อนคืนมานะครับอันนี้ชัดเจนเลยผักพื้นบ้านหลายๆชนิด
อืม
อืม
ที่เคยหายไปเพราะว่าใช้ เคมีเป็นระยะเวลานานเนี่ยก็เริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
สิ่งเรา มันทำให้สมาชิกในเครือข่ายชาวนาอินทรีย์ของเราเนี่ยอย่างน้อยๆเลยคือเขามีความมั่นคงทางอาหาร
อืมอืมอืม
นะครับ
อืม
คือไม่ว่า ไม่ว่าราคาข้าวจะเป็นยังไงเนี่ยคือคือเราจะเริ่มจากพื้นก่อนก็คือว่าให้ทุกคนเนี่ย รู้วิธีการปรุงดินด้วยอินทรีย์เสร็จแล้วก็สร้างอาหารให้กับตัวเองให้เพียงพอก่อนนะครับ
ค่ะ
ข้าวอินทรีย์ที่ขายได้ราคาแพงเนี่ยให้มองเสมือนว่าเป็นโบนัสขึ้นมาอย่าอย่าเอามันมาเป็นหลักจนเกินไป
อ๋อ ครับ
ก็ก็คือจะใช้วิธีคิดนี้ครับ
ค่ะแล้วสุดท้ายมันก็กลายเป็นความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมด้วย
ครับ
อย่างที่คุณอินไอซ์พยายามจะสื่อถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อืม อืม
ใช่ครับในดินก็เหมือนกันเมื่อ
แนวโน้มของ ค่ะ เชิญค่ะ
ขอขอเสริมนิดนึงนะครับในดินเนี่ย ตอฟางตอซังข้าวหรือเศษหญ้าอะไรต่างๆที่เราไถกบเข้าไปเนี่ยแล้วจุลินทรีย์เขาทำหน้าที่ในการ
อ่า ย่อย
ย่อยสลายตรงนี้
ค่ะ
ฮะ
ของเขานะ เขาก็จะปลดปล่อยเอาเป็นธาตุอาหารที่พืชเราพร้อมที่จะเอาไปใช้ต่อได้แล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
ใต้ดินเนี่ยก็จะเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสำหรับอาศัยของพวกไส้เดือนของพวก สิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์กับพืชครับอย่างนี้มันก็จะ ยิ่งเวลาผ่านไปความอุดมสมบูรณ์ของดินเรามันก็จะฟื้นกลับมาก็จะเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นระยะ
อืม ค่ะ
เชื่อว่าต้นทุนก็ต่ำเรื่อยๆแล้วก็ผลผลิตก็จะให้ปริมาณที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ แล้วตลาดข้าวอินทรีย์ในมุมมองของเราแนวโน้มในอนาคตจะเป็นอย่างไรคะ ทิศทางมันจะเติบโตไหม จะดีอย่างที่เราคาดหวังหรือเปล่า หรือว่าลงทุนใช้เวลาอดทนมานานจะคุ้มค่าจริงไหมคะ
ถ้ามองมุมมองส่วนตัวผมเลยนะครับอย่างที่คุณไกด์แจ้งตอนแรกนะครับว่า
ฮะ
ในช่วงแรกๆเลย ที่ผม มาทำตลาดข้าวอินทรีย์นะครับย้อนไปเมื่อสัก หกถึงเจ็ด ปีที่แล้ว
ครับ
คนทำข้าวอินทรีย์น้อยมากๆแล้วก็ข้าวหนึ่งกิโลเนี่ย
อืมฮะ
เราอาจจะขายกันที่หนึ่งร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าทุกวันเนี้ยมันก็ลดมาเหลือแปดสิบ
ค่ะ
เจ็ดสิบ หกสิบเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือว่า
ครับ
คนคนทำก็เยอะขึ้นแน่นอนว่าราคามันก็จะต้องลดลงใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าเหมือนที่ผมว่าภาพระยะยาวจริงๆที่เราคุยกันคือ เราอาจจะไม่ได้ต้องการราคาที่สูงกว่าข้าวทั่วไปด้วยซ้ำถ้าเราสามารถ
อ๋ออ่าอ่า
มีมีดินที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ได้ผลผลิตที่มากเนี่ยครับเราอาจจะขายราคา
อืม
สมมุติว่าข้าวเปลือกราคาสัก สิบสาม สิบสี่ บาทเนี่ยผมเชื่อว่าชาวอินทรีย์เราก็อยู่ได้แล้วครับ
โอ
คือคือเราคิดแบบนี้นะครับ
้ ครับ
ค่ะ
ผม
ใช่ครับ
ผมกำลังจะถามแบบนี้ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าหมายความว่าทางฝั่งของคุณอาฟเนี่ยมองว่าต่อให้ขายในราคาเท่ากันแต่ความได้เปรียบของการทำอินทรีย์คือเมื่อไม่มีปุ๋ยเคมีตัดปุ๋ยเคมีออกไปสุดท้ายไอ้ส่วนที่มันตัดไปก็เป็นกำไรคือทางกลุ่มคิดประมาณอย่างนี้ถูกต้องไหมที่ที่ที่ผมเข้าใจ
ต้นทุนมันน้อยกว่า
เนาะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับผมตัดปุ๋ยเคมีออกไปแล้วก็ เอ่อ แต่ผมอยากบอกอีกอย่างหนึ่งว่าข้าวอินทรีย์ที่แพงเนี่ยไม่ใช่ เอ่อไม่ใช่เฉพาะตัววัตถุดิบนะครับอย่างเช่นวัตถุดิบเนี่ยคือ
ค่ะ
คือเอ่อเราซื้อให้สมาชิกแพงกว่าข้าวทั่วไปอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมามีเรื่องของขั้นตอนการสีการคัดการบรรจุคือเราไม่ได้ใช้เครื่องจักร
อ๋อ
แล้วก็เราไม่ได้ทำทีละเยอะไอ้ต้นทุนต่อหน่วยตรงเนี้ยเราก็จะค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับที่เขาเป็นอุตสาหกรรมโรงสีขนาดใหญ่อย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
สูงกว่ากันค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
ก็จะทำให้ข้าวอินทรีย์ยัง
อา
ยังมีราคาสูงกว่าข้าวทั่วไปอยู่ระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่มากอาจจะสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคิดว่าภาพภาพสุดท้ายอาจจะ
ค่ะ
นั้นแล้วก็ชาวนาอินทรีย์ก็จะต้องปรับตัวอยู่ให้ได้ในในราคาที่มันไม่ได้ต่างกันเยอะมากประมาณนี้ครับ
ค่ะ ในฐานะที่เราเป็นต้นทางของตลาดข้าวอินทรีย์เราเป็นชาวนาอินทรีย์นะคะ
คือ
เรารู้สึกว่าผู้บริโภคตอบรับต่อตลาดข้าวอินทรีย์เพิ่มมากขึ้นไหมจากช่วงระยะเวลาที่เราทำมาสมัยก่อนกับสมัยปัจจุบันค่ะ
ที่ผม สังเกตดูแล้วก็ทั้งทั้งได้พูดคุยนะครับกับฝั่งผู้บริโภคด้วยเพราะว่า ตลาดในช่วงแรกเนี่ยเราทำลักษณะเป็นการผูกปิ่นโตกันนะครับก็จะมี
ค่ะ
ครับ
โครงการผูกปิ่นโตครับนะครับเขามาเชื่อมระหว่างฝั่งของผู้ปลูกอย่างเรานะครับกับ
ครับ
ฝั่งผู้บริโภคในปีแรกๆเลยเนี่ย ผมคิดว่ามีคน สนใจเรื่องข้าวอินทรีย์หรือว่าอาหารอินทรีย์พวกนี้น้อยมากนะครับ
ครับ
แต่ผ่านมาถึงปีนี้ มีการเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ
อืม
ครับ
ผมว่า มันมันเหมือนเริ่มต้นแล้วก็ ยังจะก้าวต่อไปได้อีกไกลพอสมควรนะครับคนคนจะเริ่มตระหนักมากขึ้นแล้วก็
ครับ ครับ
กลับมามองเรื่องสุขภาพเรื่องอาหารการกินมากขึ้นแล้วก็
ครับ
รวมไปถึง ผู้สูงวัยนะครับสังคมผู้สูงวัยแล้วก็ผู้ป่วยที่
ครับ
เอ่อเขาไม่สามารถที่จะรับสารปนเปื้อนใดๆเพิ่มแล้วถ้า
ครับ
ถ้าเป็นคนปกติหนุ่มๆสาวๆอย่างเราเนี่ย กินสารบางอย่างเข้าไปมันไม่ปริมาณไม่เกินมันก็ร่างกายมันก็พอขับออกมาได้ใช่ไหมครับแต่ว่า
ครับ ครับ
มีบางกลุ่มที่เขาสามารถรับเพิ่มได้เลย
ครับ
แม้กระทั่งยาอ้อยาต่างๆที่มันปนข้าวเนี่ยเล็กๆน้อยๆเขาก็รับไม่ได้เขาก็ต้องหันมากินหาของพวกนี้มากขึ้นครับ
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ตลาดยังโตอีกเยอะนะครับ
อา
ครับ
ครับ
โอเคครับถือว่าวัน
ฟังแล้วก็ดีใจ
ครับ
นี้ทุกคำถามชัดเจนทุกคำตอบปกติเนี่ยผมกับพี่แตงกวาต้องแบบใส่กันไม่ยั้งเลยนะกับกับการการหาการหาคำถามเนี่ยแต่วันนี้ทุกคำถามของคุณอาฟคือมันชัดเจนมากจนเราแทบไม่ต้องถามอะไรต่อแล้วเราสามารถจบบทสนทนาได้จริงๆวันนี้ต้องขอบคุณคุณอาฟนะฮะที่มาร่วมแบ่งปันกันว่าเอ๊ะอะไรคือสาเหตุคือเราทำแทนหมดเลยนะว่าทำไมคุณถึงยอมอดทนมานานขนาดนี้เพื่ออะไรคำตอบมันก็ชัดเจนอยู่ในตัวอยู่แล้วเพื่อสุขภาพทั้งคนกินทั้งคนปลูกและสุดท้าย
อืม ความมั่นคงทางอาหาร
และก็ทางฝั่งเขาก็คือเขามองว่าดินดีทุกอย่างดีสุดท้ายข้าวก็จะเป็นโบนัสไปวิธีคิดใหม่ๆแบบนี้ติดตามได้ในเมืองไทยอย่างอุดมนะฮะและต้องขอบคุณมากสำหรับคุณอาร์ฟฮะที่มาร่วมพูดคุยกับในเมืองไทยอย่างอุดมวันนี้ขอบคุณไปอย่างสูงครับคุณอาญาสิทธิ์เหล่าชัยหรือคุณอาร์ฟครับจากเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนกลุ่มการผลิตและแปรรูปข้าวอินทรีย์กลุ่มอารยฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ดครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ อา
ครับ
ถือเป็นเรื่องราวดีต่อใจที่นำมาพูดคุยกันวันนี้นะคุณผู้ชมนะ
ครับ
ยิ่งเดือนแห่งพืชมง